เฮ้ยเป็นไรพี่เป็นไรเป็นไร
หนัก
อะไรหนักอะไรหนัก
รถหนักมากเลย ราคาที่ดินนะดิ Riverside Mountain View จังหวัดเพชรบุรีหนึ่งร้อยวาลดห้าหมื่นไร่ครึ่งลดแสนหนึ่ง
ลดแสนหนึ่ง
ดูไปดูเขาแบบนี้
โอ้โหย อู๋ดูที่พาคุณมารีวิวที่ดินติดภูเขาอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี กับโครงการ Riverside Mountain View ที่ดินมีทั้งขนาดเล็กและขนาดกำลังดี โครงการนี้น้ำไฟเดินให้พร้อม โอนฟรี ที่สำคัญ เฉพาะ เอฟ ซี อู๋ดูที่มีส่วนลดถึงหลักแสน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อู๋ดูที่กลับมาอีกแล้วครับผมเฮ
<laughs> วันนี้ผมมีตัวช่วยมาเครื่องขยายเสียง
้ ใช่ วันนี้เราพามาที่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอ
เออ อำเภอท่าท่ายางที่ใครๆก็รู้จัก
รู้จักในนามของโครงการช่างหัวมัน ใกล้มากบอกเลยว่าใกล้โครงการช่างหัวมันไม่ถึงโล
ไม่ถึงโล และโครงการที่เรายืนอยู่ตรงนี้ฮะ
อืม
ต้องบอกว่าสวยมาก ชื่อโครงการเขาเห็นเขาไหม
เห็น
แบบนี้คือโครงการ Riverside Mountain View ฮะอ่าสวยมาก
อ่า เจ้าของโครงการแอบกระซิบมา
ครับ ว่า
พี่เห็นภูเขาแบบนี้ใช่ไหมอลังการแบบนี้
อืม ครับ
ข้างหลังเขาครับ
เป็น
อ่างเก็บน้ำ
โอ้โหสุดยอดครับ
ชื่ออ่างเก็บน้ำคลองยางชุม
เอาคลองยางชุม
อ่าอ่างเก็บน้ำคลองยางชุมหามาแล้ว
อ่าโอเค
เชิญไหม
เชิญดีกว่า
เชิญนะเชิญผม
เชิญพี่จ๋าเนี่ยมาพี่จ๋าเชิญครับสวัสดีครับ
เชิญพี่จ๋าครับผม
อ่าวันนี้
นี่คือ
พี่จ๋า
เจ้าของโครงการค่ะ
พี่จ๋า
เจ้าของโครงการ
เจ้าของโครงการ
Riverside Mountain View จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อ่า
นี่
พี่เนี่ยเป็นนักพัฒนาที่ดินค่ะโครงการนี้เป็นโครงการที่
ครับ
เจ็ด ของเราแล้วนะคะ อย่างเช่น จังหวัดระยองจังหวัด
อืม
อืม
เพชรบุรีนี่เราก็ทำหลายโครงการแล้วค่ะ
ครับ
อ่า
มีทั้งวิวแม่น้ำวิวภูเขาและแปลงนี้เป็นวิวภูเขาที่โดดเด่นที่สุดของเราค่ะ
อ่า
อ่า เห็นตะกี้พี่จ๋าพูดว่าทำมาทั้งระยอง
อ่า
เพชรบุรี
ค่ะ
อ่า
พี่เห็นจุดเด่นอะไรของที่นี่
ความใกล้กรุงเทพไงคะ
อ่
อ่า
เออจากของเรานะคะเดินทางจากพระรามสองแค่เพียงประมาณ
า
สอง ชั่วโมง
อ่า
ก็ถึงที่ที่มีบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วค่ะ
อ๋อสองชั่วโมงตะกี้ผมขับรถมาก็ประมาณนี้แล้วก็โอเคนะเดินทางสะดวกสบาย
อืม
ใช่
ถนนหนทางดี
ใช่
สิ่งอำนวยความสะดวกบานเลย
เยอะแยะเลยเมื่อกี้ผมผ่านมามี ซี เจ
ซี เจ
มีโรงเรียน
ปั๊มน้ำมัน
มีวัดมีปั๊มน้ำมัน
เออ
ใช่ค่ะ แล้วจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยจึงเป็นจังหวัดที่ครบเครื่องนะคะ
เออ
ครับ
เออ
มีทั้งทะเลภูเขาเ
อ่า อ่
เออ
ขื่อน
า
อาหารอร่อยๆค่ะ
อ่า
โอ้
อ่าโห
คือง่ายๆเลยคือแหล่งรวมสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่เลยค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่เมื่อกี้พี่จ๋ากระซิบมา
ครับ
บอกว่านะฮะ เอฟ ซี รายการอูดูที่
อ่า
มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
โอ้
นี่ไง
<laughs>
หนักไหมพี่หนักไหม
หนักค่ะลดเป็นแสน
เฮ้ย
โหขอบคุณครับ อ่ะเรามาเริ่มรู้จักโครงการ Riverside Mountain View กันครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เดินมาลมดีมากวิวโคตรสวยใช่ไหมพี่โอ
สุดยอด สุดยอดสุดยอดทำไมถึงวิวดีถึงลมดีขนาดนี้พี่จ๋า
ก็เพราะว่าตรงนี้ค่ะเป็นจุดทำเลสำคัญที่มีวิวเขาล้อมรอบ
อืม
สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
โอ
อ๋อ
เหมาะสำหรับการปลูกบ้านเทควิวมากๆค่ะ
้ย
คือตะกี้เรายืนอยู่ตรงหน้าโครงการใช่ไหมเราก็จะเห็นตรงเนี้ยอลังการมาก
ใช่
คราวนี้เรามายืนอยู่ตรงจุดกลางแปลงที่ดินเนี่ยเราก็จะเห็นข้างหน้าเว้ยเนี่ยดูดิ
อ่า
ฝั่งนี้ฮะก็คือฝั่งฝั่งตรงข้ามภูเขาดอกไม้ฮะ
ใช่
นี่วิวเขาอีกลูกนึงเต็มๆเลย
แล้วดูไกลๆนะ
นะฮะ ดูดิ อ๋อเขาว่าสามร้อยหกสิบองศาคืออย่างนี้
นี่คืออย่างนี้คืออย่างนี้
อ่า เข้าใจแล้วทำไมถึงชื่อ Mountain View นะฮะ
อ่า
สวยไหมคะ
สวยฮะ อ่ะคือ เอฟ ซี ของเรามีความต้องการที่ดินแบบหลากหลายขนาดเลย
ใช่
ที่นี่มีกี่ขนาดครับ
อืม
ที่นี่นะคะแบ่งหลักๆเป็นสองขนาดค่ะ
อืม
ขนาดที่หนึ่งนะคะขนาดร้อยตารางวาค่ะ
หนึ่งร้อยตารางวา
สำหรับทำบ้านสวนเล็กๆกำลังน่าอยู่
อ่า อ่าโอเค
ค่ะ
แล้วก็อีกขนาดคือ
ขนาดหนึ่งไร่ครึ่งค่ะ
โอ้ก็โอเคนะกำลังเหมาะสมเลย
ค่ะ
ใช่
อ่ะแล้วก็เรื่องราคาหลายๆคนอยากรู้
โอ้ราคาพิเศษแน่นอนค่ะในเมื่อรายการอู๋ดูที่มาแล้วนะคะเราก็ต้องมีราคาพิเศษให้ค่ะลดไปเลยค่ะ
ครับ ครับ
ห้าหมื่น บาท
เฮ้ย ลดห้าหมื่นบาท
ค่ะ
โอ้อันนี้คือเฉพาะ เอฟ ซี อูดูที่เท่านั้นเหรอ
เอางี้
ใช่ค่ะ
มีจำกัดจำนวนไหม
คุณอู๋ให้เกียรติมาที่ดินเราแล้วเพราะฉะนั้นเราให้สิทธิ์นี้กับ
ครับ ครับ
เอฟ ซี ของรายการอู๋ดูที่ทุกท่านเลยค่ะ
อ่า โอ้สุดยอดอ่าอย่างนี้การันตีว่าถ้า
ค่ะ
เอฟ ซี มาดันโปรโมชั่นนี้จนกว่าปิดโครงการ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่า
มีอีกไหม
ค่ะหนึ่งไร่ครึ่งนะคะเราเปิดขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
อืม
เก้าแสนเก้า
แล้วถ้ามาจากอูดูที่
หลักหมื่นมันน้อยไปค่ะหลักแสนเลยค่ะลดหนึ่งแสนบาทค่ะ
เอ้ย โอ้โห
ให้กับ เอฟ ซี รายการอู๋ดูที่ค่ะ
เดี๋ยวนะผมฟังไม่ผิดไร่ครึ่ง
ค่ะ
หรือไร่ละแปดแสนเก้า
ไร่ครึ่งค่ะ
ไร่ครึ่ง
ไร่ครึ่งเลยค่ะ
ไล่ครึ่ง
หกร้อยตารางวาค่ะ
อันอันนี้ส่วนตัวของผมก่อนนะ
เออ เออ
ที่ผมดูที่มานานมาก
เออ
ซึ่งต้องบอกว่าใกล้โครงการช่างหัวมันใกล้แหล่งชุมชนมากมาย
ครับ ใช่
และราคานี้ผมตอนแรกผมเข้าใจว่าราคาไร่ละ
เออ
ค่ะไร่ครึ่งค่ะ
มันเหมือนมันเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไรพี่
เหมือนเราซื้อที่หนึ่งไร่แปดแสนเก้าและแถมแถมอีกครึ่งไร่อะ
เออ
ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
ตอนตอนที่เราคิดโครงการเราก็ตั้งใจนี่เลยค่ะเหมือนซื้อหนึ่งไร่แล้วคุณได้แถมอีกสองร้อยตารางวาฟรีๆ
เฮ้ย
เออคือจะบอกว่าสองร้อยตารางวาไม่ใช่เล็กๆนะ
ค่ะ
เออ
ถ้าเปรียบเทียบบ้านในกรุงเทพเนี่ย
ใช่
สร้างคฤหาสน์ได้เลยนะครับ
ได้เลย
ใช่ครับ
ได้เลยเพราะฉะนั้นที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาลดไป
อืม
ห้าหมื่น
ใช่
เหลือ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน
เก้าพันอ่ะ
ที่ดินหนึ่งไร่ครึ่ง
เหลือ
ลดไป หนึ่งแสน เหลือ แปดแสนเก้าหมื่น บาท
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วค่าโอนค่าน้ำอะไรพวกนี้พี่
เออ เออยังไงอะ
เราดูแลลูกค้าค่ะก็คือว่าลูกค้าชำระเท่านี้รอเป็นเจ้าของที่ดินแปลงงามๆแบบนี้ได้เลย
โอเค คือจบเลย
จบเลยค่ะ
อ่าโอเค
จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก
อ่า
ที่ดินตรงนี้ครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวและใกล้ทะเลขนาดไหน
ระยะทางที่ไปทะเลเนี่ยแค่ประมาณ
อืม
สามสิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ
โอ
ก็ไป
้
อ๋อ
ที่หาดใสๆ
อ่า
น้ำสวยๆ ได้แล้วค่ะ
ชื่อหาดว่า
หาดจอมพลค่ะ
อ
อ่า
หาดจอม่พลเนี่ยเป็นเขตทหาร
า
เพราะฉะนั้นน้ำใสแล้วก็สะอาดมากๆค่ะ
อ่า
อ่าโอเคก็ค่อนข้างครบนะ
ค่ะ พี่บอกเลยจุดเด่นของเรานะคะ คือวิวเขา สามร้อยหกสิบองศาใกล้เขื่อน
อืม อืม
อืม
ใกล้ทะเล ใกล้กรุงเทพ
อืม อืม
แล้วก็อยู่ไม่ไกลจาก
อ่า
ซี เจ เพราะฉะนั้นหาไม่ได้ง่ายๆจริงๆค่ะ
อ่า
อ่าโอเค ตอนนี้เราได้ยินครบหมดแล้ว
ใช่
แต่ขาดอย่างหนึ่งที่
ยังไง
เราอยากรู้
เออ
เรื่องสาธารณูปโภค
อืม
น้ำไฟล่ะ
ยังไง
อะไรพวกนี้ล่ะพี่จ๋าให้คำตอบได้ไหม
ใช่
เอ่อเดี๋ยวพี่มีผู้เชี่ยวชาญสำหรับโครงการนี้มาอธิบายต่อนะ
อ่า
อ่า
คะ
เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเรา warp กันไหม
warp อะ
warp เลย warp warp ไหม
warp ดิ
หนึ่งสองสาม
ไป
warp กลับมาแล้วครับ
มาแล้วอ้าว
พี่มาดิ
อันนี้คือ
พี่เอ
พี่เอสวัสดีครับ
พี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เอคือ
เอ่อเป็นหุ้นส่วนโครงการอีกท่านหนึ่งครับผม
อ่า
ซึ่งพี่จ๋าเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญ
นี่
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตถามสไตล์อูดูที่นะ
อ่ะ
ครับ
อ่า
ก็คือคนดูจะต้องรู้เท่าที่ผมมาตอนนี้ครับพี่โครงการ Riverside Mountain View
อ่า
ครับ
เราเห็นหมดละบรรยากาศคราวนี้สิ่งที่ผมยังไม่เห็นคือเสาไฟพี่
เออว่ะ
ถ้ามองไปในระยะสายตาเลยเห็นไหมครับเห็นเสาไฟฟ้าอ่าเป็นกลุ่มเสาไฟฟ้าอยู่อ่าใช่ครับ
ประมาณนั้น อ่ะครับผมต้นสุดท้ายตรงนั้นอ่ะ
ใกล้นิดเดียว ทางโครงการของเราเอาไฟฟ้าเข้าให้ถึงที่ดินทุกแปลง
ทุกแปลงเลย
ครับผม
อืม
ก็คือมีไฟใช้กันทุกครัวเรือนแน่นอน
ใช่
อ่าโอเค
อ่า ไฟฟ้ารู้แล้ว
รู้แล้ว
เรื่องน้ำยังไงครับ
อ่านั่นสิ
น้ำเป็นน้ำของโครงการครับ
อ่า
อ่า
ก็คือน้ำที่ขุดแล้วก็ดูดเข้ามาอยู่ในถังเก็บพักน้ำของโครงการ
ใช่ใช่ครับ เราจะมีชุดถังเก็บกักน้ำของโครงการนะครับ
อ่า โอเคเพื่อวันไหนแบบลูกบ้านมาอยู่กันเต็มถังเนี้ยก็ยังแบบจะแชร์ให้ลูกบ้านได้พอเพียงไงอ่ามี
อ่า
submerse ดูดน้ำแบบทันสมัยเลย
เรียบร้อยอ่า
ใช่ครับใช่
อืม โอเค
บางคนบอกว่าใกล้เขาขนาดนี้โฉนดเป็นลักษณะโฉนดแบบไหนครับ
ครุฑแดงนสสี่จครับ
อ่าเป็นเป็นโฉนดนะไม่ใช่
อืม
ครับ
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะย้ำครุฑแดงก็คือเราสามารถครอบครองได้มีพิกัดทางดาวเทียมเรียบร้อย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
แล้วมีความพิเศษของที่ดินแปลงนี้ก็คือ มีทางสาธารณะในแปลงนะครับ กว้าง แปด เมตร
อืม
อืม
ส่วนรอบแปลงนะครับ เราติดทางสาธารณะ สาม ด้าน มีทางเข้าออก สาม ทาง
สามทางเลยเหรอพี่ทางเข้าออกนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับเอ่อ
อ่า
ด้านหน้าโครงการนะครับ
ที่เรา
อ่า
หนึ่งทาง
เข้ามา อ่า
ข้างโครงการ หนึ่งทาง
อ่ะ
อ่า
ด้านหลังโครงการอีกหนึ่งทาง
ตะกี้ผมเห็นในผังก็คือบางแปลงนะติดถนนถึงสองด้านด้วยกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
มีแปลงหัวมุมติดถนนสองด้านเลย
โอ้
มีหลายแปลงครับ
อืม
ซึ่งถนนกว้างแปดเมตร
ใช่ครับ แปด เมตรไม่พอยังมีลาดยางแอสฟัลต์ด้วย
อ๋อ
ถนนภายในโครงการนะครับ เป็นแอสฟัลต์หมด
แอดฟาล
แอดฟัลคืออะไรพี่
อ๋อ อ่าถ้าอธิบายแบบเห็นภาพง่ายๆนะ
อ่า
น้องชายยางมะตอยอ่ะ
น้องย้ายยางมาต่อย
ก็คือเคยเห็นถนนหลวงไหม
อ่า
เขาเรียกถนนดำหรือถนนลาดลาดยางมะตอยแต่อันเนี้ยมันจะเป็นการที่เราเอาหินคลุกแล้วก็บดอัดโดยรถจนแน่นแน่นเสร็จปุ๊บไม่พอ
ครับ อ่า เออ
เราจะลาดกาว
ใช่กาวนี้
ลาด
โอ้
เรียกว่ากาวพายโค้ด
กาว
เหรอ
กาวไพโคสทำให้หินเนี่ยมันไม่ดิ้น
สุดยอดจริงพี่แต่อยากเห็นแล้วอยากรู้แล้วว่าที่ดินขนาดหนึ่งร้อยตารางวาเป็นยังไง
อ่า ครับ อ่า
ที่ดินขนาดหนึ่งไร่ครึ่งเป็นยังไง อยากจะให้พี่เอพาไปแนะนำหน่อยได้ไหม
แนะนำหน่อย
เดี๋ยวเชิญชมด้านโน้นเลยครับ
อืม
ที่ดินที่ปักธงบริเวณที่ปักธงทั้งหมดนะครับ
อ๋ออันนั้นเหรอพี่
อ่าเราเราเราทำขนาดแปลงไปอันนั้นคือขนาดหนึ่งไร่ครึ่งนะครับ
อันนี้ผมอยากให้ดูอย่างนี้ครับหลายๆคนอาจจะคิดภาพไม่ออกว่าเฮ้ยมันใหญ่มันเล็กขนาดไหนเทียบจากรถตู้เห็นไหมดูฮะน่าจะจอดรถตู้ได้ประมาณร้อยกว่าคันครับ <laughs> หนึ่งไร่ครึ่งเนี่ยผมว่าปลูกบ้านสักสองร้อยวา
อืม
อีกอีกหนึ่งไร่ทำพืชทำสวนก็ได้ถ้าจะสังเกตนะออกดินที่มันดีๆเนี่ย
อ่า อืม ครับพี่
ก็คือสังเกตจากบริเวณรอบที่ดินเห็นไหม
เออ
ว่ามีต้นต้นมงต้นไม้ต้นธรรมชาติไหม
เนี่ยมีกล้วยมีกล้วยโอ้โหบานเลย
ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
ครับพี่
อ่าแสดงว่าที่ดินดินตรงนั้นใช้ได้ นะฮะ
ดีแน่นอนนะ
อ่า
อยากเห็นใกล้ๆแล้วอ่ะ
ไป
ไป ที่ดินสวยๆแบบนี้วิวระดับพันล้านแบบนี้เป็นพี่พี่อยากสร้างอะไรครับ
อ่า ไหนๆกูก็จัดให้มึงแล้ว
เฮ้ยจัดให้ผมเลยเหรอ
ไล่ครึ่ง
ถ้าเป็นผมพี่ให้ผมแบบนี้
จะทำอะไร
ผมจะสร้างโฮมสเตย์วิวระดับพันล้าน
อืม
นี่
โอ้โห
เป็นไง โอ้โห
ขนาดนี้เลยเหรอวะ
สุดยอด
แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่ออกให้แล้วนะแสนหนึ่ง
อ่ะ
ก็คือจากเก้าเก้าแสนเก้านะ
เออ
ออกให้แสนหนึ่งละเป็นโปรโมชั่นอูดูที่ลดแสนหนึ่งอะ
อีกครับที่ และอีกที่เหลือ
โชคดี ไปจ่ายเจ้าของโครงการไปจ่ายเอง
เฮ้ย ให้ผมจ่ายเองเหรอ
เออโฉนดชื่อมึง
ก่อนกรรมกร
และนี่ครับผมยืนอยู่บนพื้นที่หนึ่งไร่ครึ่งในโครงการ Riverside Mountain View
วิวอ่า
สวยมากจริงๆ ใหญ่ไหมออก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
อ่าโอเค
อันนี้คือไร่ครึ่ง
ไร่ครึ่ง
อ่า
ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะสนใจแล้วล่ะแล้วก็ขนาดหนึ่งร้อยวาผมว่าก็มีคนสนใจมากเลยทีเดียวล่ะ
ใช่นะฮะ
ราคาไม่แพงนะแล้วก็ลดอีกเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าที่ดินแต่ละแปลงราคาเท่าไหร่การลืมการลืมโปรโมชั่นไง
อืม การลืมโปรโมชั่น
อ่ะ
อ่ะโอเค
หนึ่งร้อยตารางวา
หนึ่งร้อยตารางวานะคะ พิเศษสำหรับ เอฟ ซี รายการอู๋ดูที่
อืม
ลดให้ ห้าหมื่น บาทค่ะ เหลือ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ่า
อ๋อหนึ่งไร่ครึ่งครับพี่
อืม
หนึ่งไร่ครึ่งก็ราคาสวยๆค่ะ ลดให้ หนึ่งแสน บาท เหลือ แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
อ่าโอเคและที่สำคัญผมอยากจะย้ำกับพี่พี่เออีกรอบหนึ่ง
นี่อ่า
ครับ
สาธารณูปโภคไฟนี่มีแน่ๆนะ
มีแน่นอนครับ
อ่า
น้ำก็มีแน่ๆนะ
มีแน่นอน
อ่า
แน่นอนค่ะ
ครับ
โอเค
แล้วโอนล่ะโอน
โอนฟรีทุกอย่างครับ
เออ เอาดิ
อ่า ทักเข้ามาหาพี่โดยตรงเลยพี่เอกับพี่จ๋าโดยตรงเลยนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากอูดูที่
ใช่ค่ะ
อ่า
ลดทันทีเลยห้าหมื่นกับแสนหนึ่งแล้วแต่ขนาดที่ดินนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
นะฮะที่สำคัญครับช่องทางติดต่อแล้วพี่
ยังไง
ค่ะ สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ผ่านทางแฟนเพจนะคะ
อืม
Facebook เอ่อ Riverside Mountain View แล้วก็ TikTok ค่ะ
อืม อ่า
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด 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 ค่ะ แล้วถ้าเกิดเข้าไปในแฟนเพจของเรานะคะก็ยังได้เห็นที่ดินแปลงอื่นๆ
อืม
ของโครงการเราด้วยนะคะ
อ่า
ไม่ว่าจะอยู่ที่ระยองนะคะอำเภอเมืองอำเภอเมืองระยองนะคะกำลังเจริญเลยแล้วก็หลาย
อ่า อ่า โอ้ย
ๆ โครงการติดริมแม่น้ำที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เดินทางใกล้จากกทมมากเลย
อ่า โอ้
แล้วก็อีกหนึ่งแปลงค่ะ แปลงติดริมแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โอ้
เอา
ย
หลายแปลงค่ะ
เอาละ
เข้าไป กดไลค์กดแชร์กันได้ค่ะ
เอาละผมมีในใจแล้วผมจะแนะนำใคร
เอาอีกแล้วเหรอแนะนำใคร
พี่แจ็คเดอะโกสเรดิโอ
เอ้ยโหสายนั้นสายล่าที่ดินสายชอบที่ดินเลยสะสม
ใช่ โทรมาหาผมประจำ
อ่า
เจอที่ดีๆแล้วผมแนะนำให้นะครับพี่แจ็คอ่าโอเควันนี้ขอบคุณพี่เอพี่จ๋ามาก
ค่ะ
ขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากั
บ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวยจริงอ่ะฝากติดตามนะครับอูดูที่ใน
ค่ะ
YouTube อูดูที่ YouTube สุดเกล้าแล้วก็ Facebook อูดูที่นะครับ
อ่า
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวยจริงดู
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Facebook อูดูที่ YouTube อูดูที่ TikTok อูดูที่ทำไมเราไม่พูดแบบเดียวกันว่าอูดูที่